แตงไทย แตงไทย แตงไทยไม่ใช่ชื่อนะครับ แต่คือว่าอุ้ยยืดยืดคือว่าเวลาน้องเกิดมา น้องจะเป็นลายแตงไทยอย่างนี้ ประมาณ 3-4 เดือนได้นะ จะเป็นลายแตงไทยแบบเนี้ย ก็เลยเรียกว่าแตงไทยนะครับ
เปิดตัวสมาชิกใหม่แห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียว นั่นก็คือลูกสมเสร็จวัย1 เดือนนั่นเองค่ะ
แตงไทยไม่ใช่ชื่อนะครับ แต่คือว่าอุ้ยยืดยืดคือว่าเวลาน้องเกิดมา น้องจะเป็นลายแตงไทยอย่างนี้ ประมาณ 3-4 เดือนได้นะ จะเป็นลายแตงไทยแบบเนี้ย ก็เลยเรียกว่าแตงไทยนะครับ อันนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดือนหนึ่งเหรอ ประมาณนะครับ ประมาณเดือน น่ารักอะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นอกจากจะน่ารักแล้วยังเป็นสัตว์สงวนอีกด้วยนะ เอกลักษณ์ของน้องก็คือลายแตงไทยที่ตัวนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ นอนกับคุณแม่ไม่ห่างเลย น่ารักสุดๆ ยังไงก็ฝากพี่ๆเอ็นดูสมาชิกใหม่ตัวนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากช่องข่าวหมูแอนเดอะแกงด้วยค่ะ และฝากกดติดตามไลฟ์ทีวีด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความน่ารักแบบนี้
สนใจติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์นี้เลย